ครับวันนี้นะครับพามาพบกับท่าน ซี อี โอ ขออนุญาตเรียกคุณต้นครับผมเป็น ซี อี โอ ของบริษัทคุมะ
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ ทุกคนในชีวิตประจำวันทุกคนต้องใช้กระดาษทุกวันนี้ไม่ว่าจะเช้าจดเย็นกระดาษทิชชู่เป็นสิ่งจำเป็นของพวกเราของเพื่อนๆผมมองว่าบริษัทคุมะเนี่ยเรียกว่าเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนไทยในทุกๆวันทุกคนน่าจะต้องใช้ทุกคนน่าจะต้องผ่านตาผ่านมือหมดเลยบริษัทคุมะเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยพามาพบกับแหล่งเลยคือเป็นคลังสินค้าเป็นแหล่งผลิตแหล่งส่งออกกระจายไปทั่วประเทศเลยนี้เราก็เลยพามาพบกับท่าน
ครับ ครับ ครับผม
ซี อี โออยากให้คุณต้นเล่าความเป็นมาของบริษัทคุมะนิดนึงสั้นๆก็ได้ครับ
บริษัทคุมะนะครับก็เราเราเริ่มต้นจากการทำสินค้าในหมวดกระดาษเราเราทำมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อืม
ซึ่งเริ่มต้นเลยเราทำพวกกระดาษเปียกก็ค่อยๆแตกลายขยายขึ้นมากระดาษทิชชู่เนี่ยมันเป็นสินค้าที่จะต้องใช้อยู่ทุกๆวัน เทรนในการใช้กระดาษอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับซึ่งใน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 มุมมองของเราเองในส่วนของแบรนด์เองก็ต้องปรับตามวิธีการใช้งานของผู้บริโภคนะครับซึ่งซึ่งปัจจุบันก็ได้รับการตอบรับ
ผมเชื่อมั่นเพราะว่าผมเองก็ใช้คุณภาพไม่ต้องพูดถึงแล้วก็ราคาต้องบอกว่า เอ่อเป็นราคาที่ย่อมเยาสำหรับสำหรับคนไทยด้วยเนาะเราแบรนด์อีซูซุทำรถบรรทุกเราอยากทราบว่าทำไมคุณต้นถึงเลือกใช้รถบรรทุกอีซูซุมาขนสินค้า
ปัจจุบันด้วยความที่ช่องทางในการขายมันหลากหลายมากขึ้นแล้วซึ่งตัวผมเองก็ได้ได้มีการศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของรถขนส่งนะครับเราก็มีมีเพื่อนๆในธุรกิจเนี่ยที่เขาประกอบกิจการขนส่งหรือหรือทำธุรกิจ ที่จะต้องใช้รถขนส่งเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เราเราก็ถามแล้วก็ศึกษาว่าเอ๊ะแล้วถ้าผมจะซื้อรถบรรทุกเนี่ยในการที่จะมามามาใช้งานในบริษัทตัวเองเนี่ยซึ่ง ก็ปัจจุบันก็เปิดอีกบริษัทหนึ่งที่ทำโลจิสติกส์มาเหมือนกันนะครับของคูมาเอง
อ๋อ แตกลายออกไป
แตกลายออกไปอีกอันหนึ่งนะครับรถแบบไหนที่มีความคุ้มค่า
มากที่สุด
มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคงทนครับไม่ว่าอัตราการประหยัดน้ำมันการการใช้งานของของคนขับต่าง
แล้วก็ maintenance อันนี้สำคัญนะครับการ
maintenance
maintenance ที่ดี รถที่ดีที่ maintenance ไม่สูง แล้วก็ใช้งานกันยาวๆอันนี้ก็จะสร้างผลกำไรให้กับธุรกิจเราได้มากขึ้นนะครับ
ซึ่งเพื่อนๆเครือข่ายมิตรภาพต่างๆก็แนะนำเป็นสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นเราเราเราจึงมั่นใจนะครับใน ในในการที่จะเลือกใช้แบรนด์
ในแบรนด์อีซูซุเนาะ ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ที่เลือกใช้อีซูซุในการเป็นคู่หูในการดำเนินธุรกิจกัน
ครับ
แล้วก็อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมลงไปเห็นรถเนาะที่ทางคุมะได้สั่งไป ก็จะเป็นรถสิบล้อสองเพลา เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบแรงม้า
ครับ
อันนี้ก็พละกำลังเหลือๆกับ สินค้าของเราที่จะบรรทุกในแต่ละเที่ยว ประหยัดน้ำมันอย่างที่คุณต้นกล่าวมาอีซูซุขึ้นชื่ออยู่แล้วส่วนเรื่อง maintenance อันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าทางบริษัทเราสงวนไทยเองเนี่ยครับ
ครับ
ยินดีที่จะเข้ามาบริการไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบหรือการดูแลตามระยะเอิญผมดันไปเห็นในหัวรถมีการสั่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็น ซี อี โอ ที่ทันสมัยมากสั่ง telematics ของเราซึ่งเป็น Teletech ด้วยเป็นประโยชน์กับทางบริษัทด้วยเพราะว่า telematics ของเรา Teletech เนี่ยคุณต้นน่าจะทราบปลอดสารเนาะ
ครับ
ว่าสามารถ รายงานรายงานอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันดูระยะทางดูการออกนอกเส้นทางเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นประโยชน์กับการขนส่งของคุณต้นของคุมะนะครับอีกอย่างหนึ่งจะเป็นกล้อง
ใช่
เอ็ม ดี วี อาร์
ครับ
อันนี้คิดคิดยังไงกับกล้อง เอ็ม ดี วี อาร์
คือเทคโนโลยีกล้องต่างๆเนี่ยผมไปเห็นจากบริษัทใหญ่ๆผมไม่รู้ใช้ยี่ห้ออะไรแต่เรารู้ฟังก์ชันว่า เขาจะมีในเรื่องของกล้องในการในการตรวจจับว่าปัจจุบันเนี่ยในการขับรถทุกคนทราบอยู่แล้วนับวันรถยิ่งเยอะขึ้นนะครับอุบัติเหตุอะไรต่างๆมันมันเกิดขึ้นได้ง่ายผมไม่ได้มองแค่ว่าวันนี้ซื้อรถ ในอนาคตเราจะต้องมีรถที่เป็นจำนวนมากขึ้นเรามีคนขับที่มากขึ้นวันนี้เราลงทุนติดตั้งระบบพวกนี้เข้าไป หนึ่งเลยเราสามารถใช้ข้อมูลจากสิ่งที่คอมพิวเตอร์เขาประมวลผลออกมาเนี่ยเพื่อมาประหยัดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมการขับขี่ครับหรือแม้แต่กล้องเนี่ยเราสามารถป้องกันผู้ขับขี่เนี่ยให้เกิดอุบัติเหตุได้น้อยลงด้วยซึ่งมันถือว่าเป็นการลงทุนแค่ระยะสั้นครั้งเดียวแล้วเราจะสามารถใช้ระบบตัวนี้ดูแลรถของเราไปได้อีกอย่างอย่างหนึ่งเป็นโปรแกรมของทาง
ประมวลอ่ะ
ISUZU ด้วยเราไม่ได้ซื้อค่ายอื่นมาเพื่อติดกับรถเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ซิงก์กันได้ค่อนข้างไร้รอยเลยค่อนข้างมั่นใจ
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆแล้วก็เรายินดีที่ได้เข้ามาร่วม เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ของบริษัทคุมะนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจการของคุมะจะเจริญเติบโตและขยายไปทั่วประเทศนะครับเราพร้อมจะให้บริการแล้วก็เคียงคู่ไปกับคุมะประเทศไทย ตลอดไป
ได้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณต้นมากๆนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้ ให้มุมมองแล้วก็วิสัยทัศน์กับ พวกเราชาวอีซูซุแล้วก็เพื่อนๆนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ